สวัสดีจ้า สุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิพามากินเมนูหมาล่าจ้า นี่จ้า มื้อนี้ก็สิมีกุ้งสดจ้าที่บ่ทันได้ปอกเปลือก อันนี้กุ้งปอกเปลือกแล้วนี่จ้า นี่จ้าหมูแหนมเนืองนะจ๊ะ แล้วก็นี่ลูกชิ้นจ้า อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรของแม่ปอยเองนี่จ้ะ เยิ้มๆแม่ปอยเยิ้มๆเลยจ้า นี่จ้ะแม่ปอยเฮ็ดเองจ้ะสูตรนี้เป็นสูตรของแม่ปอยนี่จ้ะปลาเฮาเอาไปลงเตาย่างกันเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามแม่ปอยพาเพลินอยู่ด้วยจ้า กำลังสุกแล้วจ้ะปิ้นเลยจ้าบัดนี้ ปิ้นเลยจ้าอุ้ยเหลืองสวย สีเหลืองงามมากเลย เข้ากันกับบรรยากาศพอดีจ้าฝนตกลิ่นๆกุ้ง มึงพี่น้องมึงสีกุ้ง สีงามค่ะ เหลืองพุ่นนะ จ้า สีกำลังเหลืองสวยจ้าบัดนี้แม่ปอยก็สิราดน้ำจิ้ม ใส่เป็นพู่กันนะจ้า ราดน้ำจิ้มเลยจ้าบัดนี้อู้ยพี่น้องเอ้ย จะแซ่บบ่จ้าฉ่ำๆจ้าฉ่ำๆว้าวจะแซ่บคักจ้าพุ่นน่ะ นี่ จ้า ฉ่ำๆจ้า น้ำจิ้มสูตรแม่ปอยเองจ้า ทาเสร็จแล้วก็หมุนอีกรอบนึง หมาล่าเผ็ดชาปากเจ่อว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนาะฉายาเพิ่นเนาะ เผ็ดชาปากเจ่อว่าซั่น ปิ้นกลับด้านอีกทางหนึ่งแล้วเนาะ นี่ก็มาทาอีกเทื่อนึงบัดทีนี้ ทาอีกรอบนึง โอ้ยเยิ้มคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งซอสหมาล่าสูตรแม่ปอยเยิ้มคักจ้า นี่โอ้ จ้าเยิ้มคัก หมุนเลยจ้าพลิกอีก มันกำลังแห้งแล้วไปเฮาเอาไปกินจ้าบัดทีนี้ไปกินนำกัน มาจ้าพี่น้องบัดนี้มากินนำกันจ้ามากินนำกันเห็นบ่ นี่จ้า มากินนำกันจ้าวันนี้แซ่บๆจ้าแซ่บๆหมาล่าจ้าเผ็ดชาปากเจ่อ เริ่มต้นอันใดก่อน แซ่บอ่ะจิ้มจิ้ม อยากพี่น้องแซ่บๆ ฝนกำลังริน ฝนกำลังรินบรรยากาศฝนตก กินแบบนี้จ้าแซ่บ แซ่บแซ่บอ่ะ มาจ้ามากินนำกันจ้า ฮ้อน ฮ้อน นี่พี่น้อง มันจะแซ่บปะ เนาะ อันนี้กุ้ง มาจ้ามากินนำกันจ้าแบบนี้แซ่บๆจ้า น้ำจิ้ม นะเยิ้มๆจ้าพี่น้องเยิ้มๆ แซ่บจ้าแซ่บ ฝนกำลังตกลิ้น ค่ะ ความเผ็ดกำลังเล่นงานแม่ปอย <laughs> กำลังเผ็ด ครับ กุ้งเป็นโตๆเลยเด้เนี่ย แซ่บคักจ้ะแซ่บ นี่จ้ะ หวานหวานกุ้งสดจ้ะ เข้ากันกับบรรยากาศคักจ้ะบัดนี้ ฝนกำลังริน ฮ้อน ผู้ใดที่บ่ทันได้คิดเมนูยามมื้อเว็นนี่ออก มากินหม่าล่านำกันจ้า แซ่บๆ กำลังเผ็ด หัวกุ้ง พายุกำลังเข้า มันก็เลยเป็นฝนตก บรรยากาศได้เลยว่าแม่ปอยจักสิเฮ็ดหยังกิน เฮ้ยคือพอว่ามีผงหม่าล่าในตู้เย็น หวานกุ้ง กุ้งสดแห้งพี่น้อง ฝนก็ส่องตกแห้งค่ะพี่น้อง ฝนกำลังตก เดี๋ยวแม่ปอยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะฝนอันตกแฮงแล้ว อย่าลืมกดติดตามแม่ปอยด้วยนะจ้ะเพจแม่ปอยพาเพลินจ้ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย น่ะ อุ้ยลูกข่อยเหี่ย บ๊ายบาย